กราบสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ took zaa จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ผ้านุ่งของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ ที่ท่านได้นุ่งไป โดยเสด็จไปเปิด ศูนย์เสริมทักษะอาชีพของภิกษุสามเณรที่วัด นิเวศธรรมประดิษฐ์ราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ จะเห็นว่าผ้านุ่งของท่านเจ้าคุณพระนั้นนะคะ มีลวดลายที่แปลกตาและเราจะคุ้นตาในละคร บุพเพสันนิวาสนะคะ นั่นก็คือผ้าลายอย่างหรือสยามซินส์ค่ะ ซึ่งแม่นางกาลเกตแสดงอาการปลาบปลื้มตื่นเต้นที่ได้เห็นผ้าลายอย่างทำให้ชื่อของผ้าลายอย่างเข้ามาอยู่ในกระแสความสนใจ แม้ว่าผ้าไทยจะมีมากมายหลายชนิดนะคะ ผ้าลายอย่างนับว่ามีเอกลักษณ์มาก และกล่าวได้ว่าเป็นผ้าอยุธยา เพราะเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยาและมีเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธิชัยสมานชาตินะคะ ท่านเป็นอาจารย์คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ มีความเชี่ยวชาญเรื่องผ้าทอและสิ่งทอโบราณค่ะ อาจารย์ได้ทำการค้นคว้าวิจัยเรื่องผ้าลายอย่างนะคะ อาจารย์ได้เล่าแง่มุมของผ้าลายอย่างนะคะว่า ผ้าลายอย่างนี้นะคะ เป็นผ้าในราชสำนักในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ เหตุที่เรียกว่าผ้าลายอย่าง เพราะว่าเป็นผ้าพิมพ์ที่ออกแบบโดยราชสำนักสยาม แล้วส่งไปพิมพ์ที่อินเดีย โดยอินเดียมีชื่อเสียงในการผลิตสิ่งทอ คุณภาพเยี่ยมในสมัยนั้นนะคะ ในสมัย อยุธยาเป็นราชธานีค่ะ จึงได้ชื่อว่าผ้าลายอย่าง คือทำตามอย่างที่ออกแบบไปให้ การออกแบบลวดลายผ้าลายอย่างนั้นนะคะ ต้องทำอย่างประณีตพิถีพิถัน ด้วยเหตุว่าในสมัยก่อนนั้น ผ้าลายอย่างเป็นผ้าชั้นสูงค่ะ คือเป็นผ้าทรงสำหรับกษัตริย์ เชื้อพระวงศ์ชั้นสูง สามัญชนจะนุ่งได้เมื่อได้รับพระราชทานตามบรรดาศักดิ์ อยู่ๆแค่มีเงินจะไปซื้อมานุ่งตามอำเภอใจหาได้ไหม การออกแบบลวดลายผ้าสำหรับราชสำนักนะคะ จึงเป็นสิ่งที่ต้องมีความพิเศษยิ่ง ลวดลายต้นแบบที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย และสะท้อนความหรูหรา อย่างราชสำนักชัดเจนจะถูกวาดลงในสมุดพร้อมคำสั่งรายละเอียดในการผลิต จากนั้นจึงส่งไปพิมพ์ลายที่ประเทศอินเดียค่ะ ผ้าลายอย่างนี้นะคะเป็นผ้าที่มีการเขียนลายและพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ไม้นะคะลงไปบนผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดแน่นมีความเนียนเรียบนะคะมีคุณภาพดีที่จะรองรับเทคนิคชั้นสูงอันละเอียดซับซ้อนของการเขียนลายและพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ไม้ค่ะ Wood Block ช่างฝีมืออินเดียนั้นนะคะมีภูมิปัญญามาตั้งแต่โบราณที่สืบทอดต่อๆกันมาด้านการใช้สีที่พิมพ์ลงบนผ้าสีจะติดทนทานสีไม่ตกพอรู้จักการใช้สารยึดสีผ้าที่ผลิตตามคำสั่งนะคะตามแบบอย่างที่กำกับไว้ชัดเจนนี้จึงถูกผลิตอย่างสวยงามประณีตก่อนจะส่งกลับมาใช้ในราชสำนักกรุงศรีอยุธยาอินเดียนี้มีชื่อเสียงเรื่องการทำลายค่ะซินส์ให้หลายประเทศนะคะเช่นอังกฤษฝรั่งเศสฮอลแลนด์อินโดนีเซียและญี่ปุ่นแต่ผ้าลายอย่างของไทยหรือสยามซินส์นะคะจะมีความงามแตกต่างจากผ้าพิมพ์ที่อินเดียผลิตให้ประเทศอื่นๆอย่างชัดเจนนะคะชาวอินเดียได้เห็นลวดลายที่ไทยส่งไปให้เห็นว่างามแท้จึงมีการดัดแปลงและผสมผสานลวดลายแบบอินเดียเข้าไปด้วยนะคะและผลิตออกมาเพื่อขายให้กับชาวบ้านทั่วไปนอกรั้ววังผ้าพวกนี้เรียกว่าผ้าลายนอกอย่าง เล่าเกร็ดนิดนึงนะคะอาจารย์สิทธิชัยได้เล่าถึงการศึกษาสมุโลซูมนะคะผ้าสยามในญี่ปุ่นที่อาจารย์ศึกษาไว้อย่างละเอียดนะคะ ผ้าลายอย่างจากไทยนั้นเป็นที่ชื่นชอบของชาวญี่ปุ่นตั้งแต่ยุคเอโดะค่ะและไปเกี่ยวข้องกับประเพณีชงชาด้วยทั้งในราชสำนักซามูไรขุนนางและพ่อค้าที่ร่ำรวยนะคะซึ่งจะนิยมสั่งทำที่ห่อหุ้มอุปกรณ์ชงชาด้วยผ้าล้ำค่านี้เศษผ้าจากการตัดเย็บเขายังเก็บใส่กรอบอย่างทนุถนอมในฐานะงานศิลปะชั้นสูงทราบแล้วเป็นที่น่าภูมิใจไม่น้อยเลยนะคะ การแต่งกายด้วยผ้าลายอย่างนั้นโดยเฉพาะสตรีเป็นเรื่องที่ทำเองไม่ได้ค่ะสมัยก่อนสตรีชั้นสูงจึงต้องมีนางต้นห้องเป็นผู้ช่วยแต่งกายให้งามสับนะคะผ้าลายอย่างที่นุ่งกันในวันงานนะคะก็เป็น ต้องมีคนช่วยแต่งนะคะ ช่วยนุ่งอะค่ะเพราะว่าต้องมีเทคนิควิธีการนุ่งนะคะ ซึ่ง ผ้าลายอย่างที่เจ้าคุณพระนุ่งนี่น่าจะเป็น ผ้าลายเทพนมนะคะ ซึ่งสมัยก่อนผู้ที่จะนุ่งได้นี่ต้องเป็นสตรีชั้นสูงเท่านั้นนะคะ งดงามมากๆเลยค่ะซึ่ง ท่านก็ได้สืบสานรักษาและต่อยอดนะคะใน ผ้าลายอย่างของดีอยุธยานะคะซึ่ง ถ้าท่านที่ได้รับชมแล้วมีความสนใจนะคะที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดผ้าลายอย่างที่สวยๆของ อยุธยาก็สามารถนะคะ ซื้อหามา เก็บดูแล้วก็ลองนุ่งดูได้นะคะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ การนุ่งผ้าลายอย่างนี้ก็ สามารถนุ่งได้นะคะ แม้ไม่ใช่อยู่ในราชสำนัก เพราะว่า ยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามแล้วนะคะ งดงามมากๆนะคะ นึกถึงสมัยที่เราดูละครอเจ้านะคะ การะเกดนะคะ ซึ่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ก็มีกลิ่นอายของความเป็น อยุธยานะคะ มานะคะ ซึ่งเจ้าคุณพระก็ได้ถ่ายทอดความงามนี้ได้งดงามจริงๆค่ะ และนอกจากนี้สังเกตไหมคะ ดอกไม้ที่ใช้ประดับผมท่านเจ้าคุณพระคือดอกอะไรคะทุกท่าน 1 2 3 เฉลยค่ะ ดอกสโหน่นะคะ เป็นพืชใน จีนัสของเซสบาเนีย เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ใบประกอบแบบขนนกค่ะ ดอกช่อสีเหลือง รูปร่างแบบดอกแครหรือดอกถั่ว ในใบมีสารสีเหลืองกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะ ใช้แต่งสีเหลืองในขนมหลายชนิดเช่น ขนมดอกสโหน่ ขนมขี้หนู ขนมบัวลอย โดยนำดอกสโหน่มาบดหรือโม่ผสมกับแป้งนะคะ นอกจากนั้นดอกสโหน่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วนคุณค่าทางโภชนาการของสโหน่นะคะ ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต เส้นใย โปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน A วิตามิน B1 B2 ไนอาซิน วิตามิน C และสารพวกแคโรทีนอยด์นะคะ โดยส่วนของสโหน่ที่มีประโยชน์คือดอก ใบ และต้นค่ะ ซึ่งดอกนั้นมีรสชาติจืดเย็นจึงมีสรรพคุณในการแก้พิษร้อนถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ ปรุงเป็นยาพอกแผลได้นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณใช้แก้ปวดมวนท้องด้วยนะคะ ส่วนใบสโหน่มีสรรพคุณใช้ตำยาพอกแผลได้และต้นสโหน่สามารถนำมาเผาไฟให้เกรียมแล้วเอามาชง เอาน้ำดื่มใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้ดีทีเดียวค่ะ เหตุใดนะคะจึงนำดอกสโหน่มาเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อปีพุทธศักราช 1893 ค่ะ พระเจ้าอู่ทองได้ตั้งเมืองขึ้นใหม่ที่ตำบลเวียงเหล็กนะคะ เลือกชัยภูมิที่จะตั้งพระราชวังเห็นเป็นตำบลหนองสโหน่ค่ะ เหมาะสมเพราะว่ามีต้นสโหน่มากกำลังออกดอกนะคะ เหลืองอร่ามคล้ายทองคำและสับพรั่งตานะคะ ดังนั้นจึงนำเอาดอกสโหน่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัด พระนครศรีอยุธยานับตั้งแต่นั้นมานะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ใครจะเชื่อคะว่าเมื่อนำดอกสโหน่มาทัดผมแล้วช่างดูดีงดงามจริงๆเลยค่ะ ครีเอทมากๆเลยค่ะท่านเจ้าคุณค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ ท่านให้ความสำคัญแต่ละจังหวัดนะคะ โดยที่จะนำข้อดีของแต่ละจังหวัดนั้นนะคะ มาสื่อด้านการแต่งกายและก็ นำดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดนั้นนะคะ มาใช้ประดับผมนะคะ ทำให้ผู้คนนะคะได้รู้จักจังหวัดนั้นมากขึ้นนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้นะคะที่ท่านไปเยือน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้นะคะ ขอฝากคำขวัญประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีดังนี้นะคะ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลกค่ะ ก็งดงามนะคะ จะเห็นได้ว่าการแต่งกายของท่านในวันนี้นะคะ ด้วยผ้าไหมสีฟ้าอ่อนๆนะคะ เข้ากับผ้านุ่งผ้าลายอย่างเป็นอย่างดีนะคะ งดงามนะคะ พร้อมกับดอกไม้ดอกสโหนสีเหลืองที่ทัดผมนะคะ เข้ากันได้ดี งดงามจริงๆค่ะ